สวัสดีครับ อยู่กับผม balloon Channel และคุณก็อยู่ในเกม Attack on Titan หรือผ่าพิภพไททันนั่นเอง อ่ะเกมนี้ก็มาดูการฆ่าไททันของผม ในด่านเมือง ฆ่าไททัน10ตัว อ้าวค้าง อ๋อ อ๋อ ติดเลยวะเนี่ย ออกไปแล้วครับ มาฆ่าไททันกัน โอ้มันจะเอาติดอะไรเนี่ยอ๋อเป็นไรนะ อ๋อว่าแล้วผมไปปรับอะไรสักอย่าง มาต่อกัน ไททันอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคเจอไททันแล้ว มา วิดีโอมา ไปจะจับไอ้ไม่โดนเลยโหไม่เราไอ้ มือฟันตา ไปไปไป ไปไปไป ไททันอยู่ข้างหน้าตัวหนึ่งตัว ไปไปไป โอ้โหเจอตัวจับเอาไม่กันอ้าว อ้าวมีผู้เล่นเข้ามาด้วยโอเค จะได้ช่วย พอตายปุ๊บผู้เล่นเข้ามาเลย โอเคไททันหนึ่งตัว โอเค ไม่โดนใน เฮ้ยนี่ของข้านี่ของข้า เฮ้ยโยนอย่าตาย อย่าโดนเอ้ยขอบคุณมาก คนไทยหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยนี่ของฉัน นี่ของฉัน ได้น้อยจัง ซ้ายขวาไม่มี โอเคแยกกัน โอเคเจอแล้ว เอา what the เจอแล้ว ตัวนั้นให้ คนเล่นฆ่าไป แล้วก็แยกกันฆ่า อาจจะพังแล้วเฮ้ยระวังโดนต่อย ไททันข้าง ดาบจะไม่หัก เหลืออีก5ตัว4ตัวนี่หว่า4ตัวอยู่ไหน เฮ้ยเจอละ มันอยู่ในที่แคบ โอเค ดาบพังพอดี เหลืออีก3ตัว3ตัว มีคนเล่นเข้ามาแล้วครับ3คนแล้ว ใจไม่บนชาดา ตัวฟังไม่สองไม่ได้ ลมแผ่นไม้เงาให้ยายฟ้า ใจเรา เราลบทำไปด้วยให้ โลกใจไว้ใจบทเพลงที่สร้างกำลังให้เกิดมา เราไม่รู้เรื่องเลย ขึ้นมาถามว่าขึ้นกำแพงมาทำไม ก็เพื่อดูไททันว่ามันอยู่ตรงไหน เหลือแค่3ตัวแล้วคงจะเป็นตัวเล็ก เฮ้ยเจอ ให้มันฆ่าไป มันฆ่าไปแล้วก็ค้นหาต่อ ตัวอยู่ไหนกัน ไม่เจอละ แก๊สจะหมดละ เฮ้ยอย่าโดนจับ ฟันตา ไม่เจอแล้ว ลงมามันนั่งอยู่ตรงนี้ แก๊สจะหมดแล้ว แก๊สหมดแล้ว3ตัวเท่านั้น3ตัวเท่านั้น แก๊สก่อน โอเคอ๋อ What the จบละ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัว ไม่ใช่สิ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อะไร จบแล้ว